ได้ยินแต่เสียงช่างอยู่ข้างนอกนะคะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังอยู่ พี่น้องคะเดี๋ยวเราจะพาออกไปดูกันนะคะ ไม่รู้ว่าช่างทำอะไรอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้ากับนิลุย ชาแนลนะจ๊ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่บ้านใหม่นะคะ มันมีหน้าตรงหน้าต่างเนาะ มันก็จะหนาสว่างแน่จักหน่อย ก็จะมีมุมสว่างแน่จักหน่อยนะคะ พี่น้องค่ะ ตื่นเช้ากับบรรยากาศที่สดใสครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะมื้อนี้พี่น้องคะนิลุยกะอยู่บ้านคือเก่าคือเดิม แต่ว่านิลุยกะจะออกไปซ้อมนะคะมื้อนี้เป็นการซ้อมแล้วค่ะ ช่วงเย็นก็จะมีไลฟ์สดโฟกซองนำนะคะ พี่น้องคะแต่ว่าได้ยินเสียงช่างอยู่ข้างนอกบ่รู้ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังอยู่นะคะ เป็นช่างของบริษัทนะคะบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาแก้หยังหรือมาเฮ็ดอิหยัง เดี๋ยวนิลุยจะพาพี่น้องออกไปดูนะคะว่าช่างเพิ่นกำลังทำอะไร เพราะว่าเฮาตื่นนิลุยตื่นก็3 โมงแล้วพี่น้องคะอาบน้ำแต่งตัวเสร็จนี่3 โมงแล้ว ตื่น2 โมงกว่าก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็3 โมงแล้วนะคะได้ยินแต่เสียงช่างอยู่ข้างนอกนะคะบ่ฮู้ว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่ พี่น้องคะเดี๋ยวเราจะพาออกไปดูกันนะคะ ไม่รู้ว่าช่างทำอะไรอยู่นะคะ พี่น้องคะสวยไหมแต่งหน้าเบาๆนะคะบ่กรีดอายไลเนอร์เด้อพี่น้องมัสคาร่าก็ไม่ได้ปัดเพราะว่าเวลาสีตาเหงื่อออกสีตาสีมันก็สียากนะ <laughs> ก็ซอฟๆนะคะทาสีปากซอฟๆสวยๆในแบบของนิลุยนะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ยาไหมบอกค่ะ
ครับผมแต่สีขาวครับที่ยาใหม่
อ๋อ อันนี้ช่างมาแก้งานให้นะคะ อันนี้ทำไมเป็นอย่างมันคือได้ยาใหม่ค่ะ
มันเหลืองครับ
มันเหลือง
ใช่ครับ
อ๋อยาแนวนี่มันเหลืองมันบ่ค่ะ
ใช่ครับ มันเหลืองเหมือนเฉลียงหน้าบ้านครับ
มันเกิดจากหยังค่ะ
จากมัน มันหลายช่างครับ มันเดินแล้วมันน่าจะเปิดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
มันก็สะสมความสกปรกไว้ที่ยาแนวครับ
อ๋อสะสมความสกปรก
มันเลยไม่สะอาดครั้งแรก
<laughs> อันนี้ก็เลยมาทำให้ใหม่ อันนี้คือทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับร่องนี้เสร็จแล้วครับสีขาว อันนี้มันจะขาวจั่วเลยครับเห็นไหมครับ
อืม อันนี้ หมายถึงว่าตอนปูกระเบื้องไว้แล้วก็สร้างยังเฮ็ดทั้งงานยังหลายแผนกอยู่
ใช่ใช่
มันก็เลยเฮ็ดให้เปื้อนแม่นบ่คะ
ใช่ครับ
อันนี้บริษัทมาแก้ให้นะคะ แต่ทางเจ้าของบ้านนี่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะคะ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้โดยซ้ำพี่น้องค่ะ <laughs> แต่ว่าบริษัทเพิ่นก็มาเฮ็ดให้มันสวยงามแหละมาเฮ็ดให้มันเป๊ะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังนั่นนะเพราะเฮาก็บ่ได้สงสัยเพราะว่า
ใช่
ตัวไหนที่มันยังไม่ทำคะอ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับอันนั้นขูดออกครับ
อ๋ออันนี้ขูดออก ฝั่งนี้ขูดออกนะคะ
ต้องขูดแล้วยาใหม่หมดเลยครับถ้าไม่ขู
อ๋อขูดระยาไม่เบิด
ดยาไปก็ไม่ติดครับ
อ๋อ
พอทับไปแล้วมันก็จะเหลืองเหมือนเดิมเพราะว่าคราบเหลืองมันยังอยู่ที่กระเบื้องครับ ที่ยาแนวครับ อันนี้ก็จะยาครั้งแรกครับแล้วก็จะมีครั้งที่สองคือครั้งที่สองมันจะเต็มแบบนี้ครับ
อ๋อ
ในครั้งแรกมันก็จะเป็นร่องแบบนี้ครับพอครั้งที่สองทับมาแล้วก็ มันจะเต็ม อันนี้คือเต็มแบบนี้ครับร่องมันจะเต็ม
สวยงามค่ะเป็นสีขาวเต็มดีนะคะ
ใช่ครับที่แรกมันจะออกเหลืองๆหน่อยนึงครับ
เหลืองเหมือนหน้าบ้านใช่ไหม
หน้าบ้านก็แก้ครับตอนนี้
หน้าบ้านก็แก้ใช่ไหมคะ
ไอ้ระเบียงฝั่งนู้นก็ต้องแก้ครับ
อ๋อ
แม่แกมาบอกว่า มันแก้แล้วก็แก้ไปหมดแล้วเลยเดี๋ยวช่างมาอีก
<laughs>
แม่ก็เลยให้แก้เลยทั้งหมดเลยครับ
อ๋อนี่พี่น้องนี่ เหมือนหน้าบ้านนี่มันจะเหลืองเห็นไหม
เนี่ยมันจะเหลืองแบบนี้ครับ
ก็ต้องขูดออกหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ขูดแล้วก็ยาใหม่ทั้งบันไดเลยครับทั้งหมดเลย
อ๋อ
แล้วก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ย้ายของกลับไปที่เดิม
<laughs>
แต่วันนี้มืดเลยนะครับ
มืด
น่าจะยาวแล้วครับวันนี้
นี่นะคะแก่แล้วมันก็จะขาวแบบนี้
ที่แรกมันจะเป็นขาวแบบนี้เห็นไหมครับ
ทีมช่าง
เข้ามาทีแรก
ทีมบริษัทก็มาแก้ให้นะคะ สำหรับเจ้าของบ้านนี่บ่ฮู้บ่มีข้อมูลล่ะค่ะ คือเหมือนว่ามันเสร็จก็คือเสร็จนะคะเจ้าของบ้านมันไม่ได้ติติงอะไรนะคะแต่ว่าบริษัทเพิ่นอาจจะว่าดูแล้วมันบ่สวยงามเพิ่นมาเฮ็ดให้นะคะ เพิ่นมาทำเพิ่ม ทำบริษัทมันก็จะดีประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเห็นว่าอันใดมันบ่สวยงามบ่อิหยังเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ อันนี้เราไม่ได้แจ้งไปนะคะเนี่ย เฮาบ่ฮู้ด้วยซ้ำว่าช่างเพิ่นสิมาแก้หยังทีแรก นี่นะคะ แก้เสร็จมันก็จะขาวอย่างนี้เลย แล้วหน้าบ้านเพิ่นก็สิแก้ให้ใหม่ว่าซั่น คุณแม่ว่าหน้าบ้านก็เหลืองอยู่ว่าซั่น <laughs> พอสร้างมานี่ล่ะพี่น้อง ที่จริงนะเฮาก็บ่ได้มีปัญหาหยังดอก แต่ว่าบริษัทเพิ่นก็ดีเนาะ เพิ่นก็ดูแลนะคะ ก็สิแก้เฉลียงหน้าบ้านตรงนั้นก็จะแก้ใหม่นะคะ แก้ขูดแล้วก็แก้ทำใหม่ เพิ่นก็ย้ายเองเฮ็ดเองพี่น้อง เพราะว่าขนของเข้าอยู่แล้ว แต่ว่าบ้านน่ะยังบ่ทันได้มอบนะคะ เพิ่นจะมอบวันที่ 24 น่าจะสิ้นเดือนนี้แหละ หรือไม่ก็ถ้าเสร็จวันนี้ก็น่าจะ 24 มอบตรงเป๊ะเลยนะคะ สรุปแล้วก็มาแก้หญ้าแนวค่ะ อันนี้เป็นของทีมบริษัททีมช่างเองนะคะ เพิ่นว่ามันบ่สวยงามเนาะ เพิ่นก็มาเฮ็ดให้ตามของเพิ่นไปนะคะ แต่สำหรับเจ้าของบ้านแล้วเราไม่ได้ติติงอะไรนะคะ เฮาบ่ฮู้ด้วยซ้ำแหละ แต่ว่าอันนี้มันเป็นนำ อาจจะแบบว่าคือเฮาปูกระเบื้องไว้แล้ว ช่างไฟช่างหยังมาก็เฮ็ดงานนู่นนี่นั่นเนาะ ขัดนั่นขัดนี่มันก็อาจจะเปื้อน คือเพิ่นว่านะคะ โอเค พี่น้องค่ะ ช่างเพิ่นมาแก้ บริษัทเพิ่นให้ช่างเพิ่นมาแก้หญ้าแนวให้ใหม่ มันก็เป็นเหลืองๆ คือพี่น้องเห็นนั่นล่ะ ตรงที่บ่ทันเฮ็ดใหม่เนาะ มันก็บ่ได้มีปัญหา สำหรับเจ้าของบ้านนี่ คือสำหรับเรามันโอเค มันสวยแล้ว แล้วก็ขึ้นอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเฮาก็แจ้งเพิ่นไปแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดให้มันแล้วเนาะ มาที่นี่บริษัทเพิ่นเห็นมองเห็นว่ามันบ่สวยงาม เพิ่นก็มาแก้ให้ อันนี้ล่ะพี่น้อง ถ้าเราทำบ้าน ทำกับบริษัทที่ดี ทำกับช่างที่ดี ทำกับบริษัทที่ดี เพิ่นก็มาแก้งาน มาเก็บงานให้เฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้คือเราไม่ได้แจ้งไป เพิ่นเห็นมองเห็นว่ามันบ่สวยงาม เพิ่นมาแก้ให้ บริษัทดีมากๆ นะคะ บริษัทบ้านดีก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ที่มาดูแลให้ อันนี้บ้านนี้รับประกันเป็น 10 ปีเลยเด้พี่น้องขา ถ้ามันเป็นเกิดว่าร้าวแตกร้าวหรืออิหยังนี่ เพิ่นก็มาแก้ให้มาเฮ็ดให้คือเก่านะคะ ก็นี่แหละค่ะ การทำบ้านครั้งหนึ่งในชีวิตเราทำบ้านใหม่บ้านสวยงาม แล้วก็หาบริษัทที่ดีๆ มาทำเลยนะคะ มันก็จะคุ้มแบบนี้ล่ะพี่น้อง สวยงามมากนะคะ มาแก้ให้ แต่สำหรับเราบ่ได้มีปัญหาเด้ เราไม่ได้มีปัญหาอะไร มันไม่ได้เหลืองขนาดที่แบบว่าน่าเกลียด แต่ว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ใหม่เบิดทั้งหลังเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ นะคะ โอเค พี่น้องบ่ฮู้ที่แรกบ่ฮู้ว่าช่างมาเฮ็ดอิหยังตกใจได้ยินเสียงช่างมานะคะ ก็ เพิ่นก็แจ้งอยู่ดอกว่าสิมาแก้แต่ว่าเราบ่ฮู้ว่าสิแก้หยังนะ เพิ่นก็เลยมาเพิ่นก็เลยว่ายาแนวใหม่นะคะ ก็สวยงามนะคะ โอเค พี่น้องคะเอาไว้ส่ำนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ